นักศึกษายุคใหม่ เมื่อถูกบีบคั้นด้วยเวลา คุณจะยอมให้ AI ช่วยทำงานที่สำคัญหรือไม่ หากคุณยอมให้อีโก้ส่วนตัวค้ำคอ โดยเลือกที่จะไม่ใช้เครื่องมือที่จำเป็น และจบลงด้วยการทำงานไม่ทันเวลา จนสร้างความเสียหายต่อความรับผิดชอบ ชื่อเสียง และลูกค้าของคุณ คุณคิดว่าการกระทำนั้นคุ้มค่าหรือ และการประยุกต์ใช้ AI มันผิดจรรยาบรรณนักศึกษาไอทีอย่างที่คุณเข้าใจจริงแล้วหรือ หลักสูตร ITS จะพาคุณไปฟังคำตอบที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่า การเรียนรู้ที่จะใช้ AI ตั้งแต่วันนี้ คือทางรอดที่คุณต้องเลือก
สวัสดีครับท่านอาจารย์ อาจารย์ครับ ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญกับการศึกษาในยุคดิจิทัล และเป็นอาจารย์ผู้ให้ความรู้ให้กับเหล่านักศึกษาด้านไอทีด้วยนะครับคำถามที่จะถามก็คือ ท่านอาจารย์คิดเห็นอย่างไรครับ กับการที่นักศึกษานำเทคโนโลยี AI มาประยุกต์ใช้กับการเรียนในยุคสมัยนี้ครับ
ในฐานะผู้สอนทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ผมค่อนข้างที่จะสนับสนุนในการใช้ AI ในการเรียนการสอน ในสถานการณ์ปัจจุบัน หากเราจำเป็นที่จะต้องทำโปรเจกต์ที่มีการเร่งระยะเวลาการทำงาน AI จะมีส่วนช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานลง หากโปรเจกต์ถูก assign มาให้ทำงานภายใน 7 วัน ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วอาจจะต้องทำงานใช้ระยะเวลาถึง 1 เดือน เราสามารถที่จะใช้ AI ในการที่จะถามตอบเพื่อให้ได้คำตอบที่จำเป็นเร็วขึ้น แต่ในฐานะผู้สอนเอง ผมก็จะไม่สนับสนุนให้นักศึกษานำ AI เนี่ยไปช่วยในการตอบการบ้านครับเท่านั้นครับ
ครับอาจารย์ AI เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องการเรียนด้านอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ AI นะครับก็ปัจจุบันก็สามารถที่จะเอามาช่วยเราเนี่ยเรียนได้หลายอย่างเลย ยกตัวอย่างเช่น การใช้ AI เนี่ยในการศึกษาภาษาอื่น ๆ ที่เรายังไม่เคยศึกษามาก่อนนะครับ เราก็สามารถใช้ AI เนี่ยแทนครูผู้ช่วยสอน แล้วก็ยังสามารถที่จะตรวจสอบสำเนียง หรือว่าการเขียนนะครับในภาษาต่างๆได้ ขณะเดียวกันนะครับ AI เนี่ยก็สามารถช่วยเราในการจำลองแบบฝึกหัดนะครับ เพื่อให้เราสามารถเตรียมตัวในการเรียนการสอนหรือว่าในการ ฝึก ทำข้อสอบนะครับได้อีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับ AI เนี่ยยังสามารถช่วยให้เราเนี่ย สร้างสถานการณ์เพื่อให้เราสามารถที่จะฝึกในการปฏิบัติจริงได้อีกด้วยครับ
อาจารย์คิดเห็นยังไงครับกับการที่ผู้ใช้หรือว่า user เนี่ยมีอีโก้กับการใช้ AI ครับ
ก็ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำงานในภาคธุรกิจ เสร็จแล้วเราได้รับ assign งานมาสักชิ้นหนึ่งในระยะเวลาที่เขากำหนด เสร็จแล้วเราทำไม่ทันเนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเราอาจจะโดนค่าปรับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งอีโก้ตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราลองไปใช้ AI ดูนะครับ เพื่อให้หาคำตอบในสถานการณ์ต่างๆ เวลาระยะเวลาในการทำโปรเจกต์ของเรา มันก็จะสั้นลงนะครับทำเสร็จได้ตามเวลาเราก็จะไม่ต้องเสียค่าปรับตรงนั้นครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ